ทุกคนเชื่อป่าวว่าเราสามารถกินน้ำทะเลที่ Okinawa ได้ เพราะว่ามันมาอยู่ในชามนี้แล้วค่ะ นี่คือบิงซูที่ทำมาจากน้ำทะเล จากเกาะคุเมะใน Okinawa
นี่คือร้านที่เราจะสามารถลิ้มรสท้องทะเลของ Okinawa ได้อะ
อันเนี้ยเป็นร้านคาเฟ่ Hidden Gem เพราะว่ามันอยู่ในซอยลึกมาก แต่เป็นร้านที่พวกเราอะกลับมากินถึง 2 ครั้งใน 2 วันติดครั้งแรกอะคือมาเพราะความแปลกล้วนๆบิงซูอะไรทำมาจากน้ำทะเลมันจะเค็มไหมรสชาติจะเป็นยังไง พอมากินแล้วอะคือว้าวกับหน้าตาก่อนเลย คือจะอลังการไปไหน
ซึ่งแอมสั่งมาเป็นเมนู signature เลยนะคะ
เขาว่าถ้าให้ยิ่งอร่อยคุณต้องกินคู่กับเกลือที่เขาให้มานี่ค่ะ
ลองกินแค่แบบน้ำแข็งใสเพียวๆก่อน คือมันนุ่มมันเบา
และมันมีความเค็มที่ปลายลิ้นจริงๆทุกคน
แต่ด้วยความหวานของแบบองค์ประกอบแบบ
ผลไม้
ตัวเยลลี่ท็อปปิ้งเองใดๆนะเรารู้สึกว่าโคตรนัวเลยคือมันเป็นน้ำแข็งใสที่แบบเบานุ่มฟู คือใครมา Okinawa นี่แอมเชียร์ร้านนี้เลยค่ะ นอกจากไอเดีย story ความแปลกในการคิดค้นวัตถุดิบคือกินแล้วสดชื่นอะอยากรู้ว่าน้ำทะเลใน
แล้ว
Okinawa เนี่ยรสชาติเป็นอย่างไรลองมาชิมที่ร้านบิงซูเดอะซีอันนี้ดูนะคะ
ก็